ห้าสิบเดี๋ยวสามสิบเรียบร้อยเติมแล้วเออ่ please remove card button take out card เอาดิออกมานี่นี่น,นะกดนั้น yes. เรียกเรียกผู้ช่วย assistant สาม please remove card ไหนอ่ะก็นี่อ่ะเรียกเรียกแบบเออถูกต้องกดทำให้คุณไม่มั่นใจ หนึ่งหนึ่งเาดสค่เดี๋ยวอหนงคองพ่อมน้ที่ะสิแต่สีส้มน่